เฮ้ยก๊อฟ
เฮ้ย
มึงว่าปีนี้ใครจะได้แชมป์วะ
กูต้องฮอลแลนด์อยู่แล้วเชียร์ฮอลแลนด์
แต่กูว่าปีนี้เนเธอร์แลนด์มานะเว้ย
เฮ้ยฮอลแลนด์เด้
ฮอลแลนด์มึงมันเจ๋งตรงไหนวะ
ศูนย์หน้ากูไงฟานเพอร์ซี่อยู่แล้ว
เฮ้ยกูว่ามาแล้วว่ะ
อะไรมาวะฟานเพอร์ซี่เหรอ
ขี้กูเนี่ย
ทุย
แต่กูว่าเนเธอร์แลนด์ว่ะ
ฮอลแลนด์ว่ะ
เออเนเธอร์แลนด์
ยังไงก็ฮอลแลนด์
ไม่ไม่ไม่มันต้องเนเธอร์แลนด์อย่างเดียว
ไม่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 
ไม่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 มันต้องเนเธอร์แลนด์
ฮอลแลนด์
เฮ้ยตกลงมันทีมเดียวกันเปล่าวะ
ทีมเดียวกันเปล่า
สวัสดีสวัสดีครับ ไม่มีไรมากไม่มีผัวเลยไม่มีมานานแล้วด้วย สวัสดีครับสวัสดีสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฮาคำเมืองเทปสอง เทปสองครับตอนนี้เราอยู่เทปสองกันแล้วเราไม่ได้เจอกันนานประมาณสองเดือนครับล่าสุดนี้เจอกันหน้าร้อนตอนนี้หน้าฝนแล้วครับฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวเธอยังขาดอะไรไหมเธอผอมไปหรือเปล่าอย่าลืมเหล้ากับโซดานะครับแต่ผมกินเหล้าน้ำนะ อ่ะมารอดูกันวันนี้ครับผมว่าทุกคนติดตามแล้วว่าผมเนี่ยที่เป็นพิธีกรที่สัมสอนที่สุดในเชียงใหม่เนี่ย วันนี้จะได้ใครมาเป็นพิธีกรคู่ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องซาบีนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะครับจากเด็กน้อยตามดำตัวดำๆจากชีวิตทอมน้อยนะครับก้าวสู่การเป็นเน็ตไอดอล
ไม่ใช่ ตาดๆเอ๊ะ
แนะนำตัวให้กับผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อซาบีนนะคะ อยู่แอคบาร์มชค่ะ
ครับ ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ฮะนอกจากเรียนหนังสือทำอาชีพเสริมอะไรครับ
ก็ช่วยกิจการครอบครัวค่ะ
ขายของหน่อยฮะขายของหน่อย
<laughs> โอเคค่ะ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะในเชียงใหม่เป็นร้านเตี๋ยวยำเป่าปากค่ะ
ครับที่ไหนบ้างฮะ
มีเชียงใหม่จะมีสี่สาขานะคะมีที่กาดหลวงแอร์พอร์ต
ครับ
แล้วก็ตลาดวัดโลรส
ครับ
แล้วก็พอเมนาดาแล้วก็เมย่าค่ะ
ครับผมชื่อซาบีนซาบีนนี่แปลว่าอะไรครับรู้ไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน
ที่มาของชื่อซาบีนซาบีนไม่ใช่ซาบีน่า
มีแต่คนถามนะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ชุดชั้นใน
<laughs> ไม่ใช่
ซาบีนก็ไม่ใช่ปลาซาบีน
อันนั้นซาดีนค่ะ
ขอบคุณครับ เออให้มันได้อย่างนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นเทศกาลมหกรรมอ่า นั่นแหละมหกรรมกีฬาได้แก่กีฬาลูกหนังครับ กีฬาลูกหนังประจำเนี่ยดาวเคราะห์ดวงนี้แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละ พูดไม่ได้นะครับ ได้ติดตามบ้างหรือเปล่าครับซาบีน
ก็มีบ้างค่ะ
มีบ้างนะครับมีบ้างคือได้ดูบ้าง
ดูบ้าง
ได้ดูคู่ไหนบ้างครับ
ก็
มันดูจริงเปล่าวะ
<laughs> มีแบบ
เอาไม่ถาม ข้ามไปเลยก็ได้ข้ามไปปีนี้บอลโลกเตะอ้าวพุ้ยนั่นไงปีนี้ลูกหนังเนี่ยลูกหนังของประจำดาวเคราะห์เนี่ยเตะดึกมาก
<laughs> มาก
เตะที่ห้าทุ่มตีสามแล้วก็ตีห้านะครับคือมึงไม่เกรงใจประเทศกูเลยมึงแข่งบอลเนี่ย
ต้องแบบหลับก่อนแล้วมาดู
ใช่พี่ลองนะไม่ช่วยเลย
ง่วงกว่าเดิมอีก
ฝากไปถึงประเทศบราซิลนะครับเตะบอลมึงถามประเทศกูก่อนนะครับว่ากูไหวที่จะดูไหมมีประเทศหนึ่ง
อือฮึ
ประเทศอะไรเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด สวีทป่ะ
เออถูก แล้วคุยจะยังไงเนี่ย
<laughs>
อีกประเทศหนึ่ง
อ่าฮะ
ปีนี้ไม่ได้มาประเทศอะไรถูกผิดถูกผิดถูกผิดประเทศเช็คฮะ <laughs> ประเทศเช็คถามหน่อยเชียร์ทีมอะไร
ลิเวอร์พูล เฮ้ย
เป็นแฟนลิเวอร์พูลเหรอเราอะ
ค่ะ
แม่รู้เลยพี่ดูปุ๊บพี่รู้เลยว่าทำไมซาบีนเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ทำไม เพราะ
เนี่ยมือเปล่าเลยไม่มีถ้วยเลย <laughs>
พี่
อ่ะเอาถ้วยกาแฟไปแล้วกันไม่มีถ้วยใช่ไหมนะครับปีหน้าก็ไปแชมเปี้ยนลีกก็เตะเผื่อทีมพวกทีมกลางตารางด้วยนะฮะ
เออ
ตอนเขาแห่ถ้วยรอบเมืองเนี่ยก็ รู้สึกไงบ้างตอนเขาแห่ถ้วยรอบเมืองมีส่วนร่วมไหมมีส่วนร่วมปะ
ลำ ลำช้างเธอนะแต่เป็นคนเอเชียไงต้องเชียร์ญี่ปุ่น
ชีญี่ปุ่นนะครับ
นะรู้จัก
เตะมุมคำเมืองเขาเรียกว่าเตะแจง เนี่ยวงเพลงกาวมีเพลงหนึ่งดังเหมือนกันชื่อเพลงแจ่ง
มุม
ขอบคุณขอบคุณแม่ อีกวงหนึ่งดังเหมือนกัน
อะไรคะ
ดังเลยเพลงคำเมืองบะหินกั้ง
เพลงอะไรคะพี่
So After Six ก้อนหินละเมอ
ว่ายค่ะ
กูเล่นเองกูยังเขินเองเลยนักฟุตบอลดีกว่านักฟุตบอลกลับมาที่นักฟุตบอลกันบ้าง
อ่าอ่า
นักฟุตบอลคนไหน ชอบ พกลูกอมเข้าไปในสนามครับใช้เขาปากเหม็นเตะบอลแล้วแม่งปากเหม็นตลอดเลย
เหรอหนูไม่รู้ว่า
แข่งแข่งไปชอบอย่างเงี้ย ใส่คู่แข่ง
เป็นท่าไม้ตาย
ทำให้ตาย
หนูหนูรู้จักแต่ลิเวอร์พูลอะ
ผมบอกแฟนผมไว้เลย ในโลกใบนี้ไม่ใช่มีแค่ลิเวอร์พูลเลีโอเนล เมสซี่ มาเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะลุยส์ซัวเรสนี่เป็นคนขี้หนาวโอ้โหฟันออกปากตลอดเลย
หนูว่าเขาไม่ค่อยมีมารยาทนะ
ทำไมอ่ะ
เขาชอบฟันชี้หน้า
โอ้ เนี่ยกีฬาทุกประเภทนะในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเอ่ออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเนี่ยกีฬาเขาจะมีสัตว์มีตัวมีแมงสักอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า
อ่าฮะ แมง
อนุมานสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขัน
โอเค อือฮึ
นะหรือที่เราเรียกกันว่า
มัสคอต
mascot yeah
มัสคอต yes <laughs>
ออกเสียงดีมาก mascot mascot เนี่ยมันก็ได้พอดีเลยนะครับ
ค่ะ
นะ mascot เนี่ยมันพ้องกับคำเมืองคำหนึ่ง
ว่า
ว่ามัดคอร์ด
ไม่ใช่
อย่างนี้เลยวันนี้นะครับรายการฮาคำเมืองเทปสองของเราเสนอคำว่าขอดครับ ขอด
ค่ะ
รู้ไหมว่าขอดแปลว่าอะไร
กอดเอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมีใครรู้จักคำว่าขอดบ้าง ช่วงถามคน สนับสนุนโดย ยังไม่มีผู้สนับสนุนค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่กาดนี่ฮะ มารินพลาซ่าครับ อ่าแล้วก็วันนี้จะมาถามกันว่าคนที่มารินพลาซ่ารู้จักคำว่าขอดไหมนะครับ ได้ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้มาจากรายการนี่ครับฮาคำเมืองฮะ เคยดูไหมครับ ไม่มีรสนิยมเลยนะครับ ถามว่ารู้จักคำว่าขอดไหมครับ ห้ามลอกกันนั่นนะแล้วแต่พี่อย่าตอบละ ห้ามลอกกันเนอะอ่ะ
ปมมั้ง
ปม
มัดมั้ง
มัดเอาครับป้าครับครับครับอ่ะพี่ตอบครับ
ถูกมั้งถูกมั้งคะ
ผูก
ไม่รู้ว่า
อ่ะลองเดาดูเดาดู
มัดนะคะ
มัดอ่ะครับ
มัดขอดกันเป็นปม
มัดขอดอ่ะ ดูฟุตบอลกันไหมครับ ดูบ้างเชียร์ทีมอะไรครับ
เยอรมัน
เยอรมันเอ๊ะดีดี
เชียร์ฮอลแลนด์ค่ะ
เชียร์ฮอลแลนด์นะครับ
ไม่ได้ดูค่ะ
ไม่ได้ดูค่ะ
ไม่ดูนะครับ ไม่เป็นไรวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากครับ ขอบคุณมากที่ร่วมสนุกอยากกินไหมนะชื่ออะไรครับ ตอบดิ <laughs> บ๊อบบี้อายุเท่าไหร่ครับบ๊อบบี้อย่าหันหลังให้กล้องครับกลับมาก่อน สวัสดีครับ เบาเพลงได้ไหมฮะนี่ร้านมึงเป็นร้านอะไรครับผับหรือไงฮะเนี่ยและเอกสารเต็มแขนเลยนะครับ เป็นหนี้สินล้วนๆนะฮะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านร้านอะไรวะ
ร้านเลนฟอนต์อยู่ครับผม
เลนฟรอนต์ยูนะครับ ตอนนี้กำลังดูรูปผู้หญิงอยู่ใช่ไหมครับ
นั่งทำงานอยู่ครับผม
โอ้ยอ้างทำงานแล้ว
ครับชื่อปอมครับผม ก็ทำงานเรื่อยเปื่อยครับผมครับผมทำร้านที่เช่าเลนครับผมร้านเลนฟอนต์อยู่อยู่หน้ามอชอ
อ่า เช่าเลน ครับผม
โทรมาก่อนครับร้านไม่ค่อยเปิด
ร้านไม่ค่อยเปิดเพราะแหงอยู่นะครับ รวยแล้ว
ถ้ารวยไม่มาเปิดร้านแล้วพี่ การมัดอย่างนี้เหรอครับ การมัด
การมัดนะครับเชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษครับช่วงนี้
เชียร์ฮอลเชียร์ฮอลแลนด์ครับ
กองหน้าชื่ออะไรนะ
ฟันมูซี่ครับแต่ผมไม่ค่อยชอบแมนยูเท่าไหร่
อ๋อชอบอะไรฮะ
ครับผมชอบฮอลแลนด์ ครับลีกเชียร์สเปอร์ครับ
เชียร์สเปอร์
ครับผม
ทีมขี้ไก่นะครับ
ชนะชนะแมนยูแล้วพี่
แม่ ชนะแมนยู
ใช่ครับผมนำแมนยูเลย
ผมเชียร์นิวคาสเซิลก็ชนะแมนยู ไม่เฉลยครับเราถามเราไม่เฉลยอยากรู้ใช่ไหมไปดูได้ที่ฮาคำเมืองครับนี่
ครับผม ครับผม
lifebox dot me ครับใน YouTube ด้วยตามไปดูกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณปอมมากครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่เบิร์ดครับ เป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ครับ พี่เชียร์ญี่ปุ่น
ทำไมอ่ะ พี่ชอบ
สาวน่ารัก
เอ้ยไม่เกี่ยว
เกี่ยวดิ
แล้วพี่เบิร์ดรู้จักคำว่าขอดไหมคะ
ไม่รู้จักพี่เป็นคนกรุงเทพ คอร์ดกีตาร์เออ
โอเคค่ะ
สวัสดีผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับคุณ
วิชาครับ
วิชาทำอะไรอยู่ฮะทุกวันนี้
ไม่มี ไม่มีอาชีพ
อยากจะฝากอะไรถึงเด็กรุ่นหลังครับ
ยังกูยังไม่ได้รีบตายไปไหนเลยทำไมต้องมาฝากอะไรให้เด็กรุ่นหลังวะ
เคยเคยดูรายการ
เคย เคยเห็นผ่านๆแต่ไม่ค่อยได้คลิกเข้าไปดูอะแบบเห็นเขาแชร์กันก็
อ่าเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ดูมันไม่ค่อยมีอะไรสาระรู้มีสาระดีเคยเห็นตอนที่มีคุณยายเลยนะแก่ๆ
ถามหน่อยครับพี่ชาพี่ชาพี่ชาฮาร์โมนิก้าซันไรส์นะครับก็นอกจากพี่ชาฮาร์โมนิก้าซันไรส์แล้วก็ยังเป็นพี่ชาฮาร์โมนิก้าซันไรส์อีกนะครับ
ครับผม เป็นแล้วก็เป็น
เป็นเหมือนเดิม
วิชา เป็นอย่างโอ้
พี่ชารู้จักคำว่าขอดป่ะ
ขอด
ขอด
ไม่เหมือนโขดใช่ไหมไม่ใช่โกรธใช่ป่ะ
ไม่ใช่
คำเมืองแปลว่าอะไร
ขาวๆมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สมาธิเดี๋ยว
ถ้าเป็นภาษากลางขอดมันเหมือนแบบถอดออกอะไรขอดเกล็ดปลาอะไรเงี้ย
อืม
โอ้ยรำคาญนะ
มึงก็ขับเบาๆดิเหี้ยสรุปว่าขอดของพี่ชาแปลว่า
จิ้มลิ้ม
เชิญคุณพิชาวิ่งกลับ หอได้แล้วครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
นี่ครับมาจากรายการนี้ครับฮาคำเมืองฮะเคยดูจริงป่ะ
เคย
จริงฮะ
จริง
รู้จักยายไหม
รู้จักยายเป็นแฟนของตา
เออใช่ก็ได้วะ
ชื่อปิ่นค่ะ ชื่อน้ำหวานค่ะ เรียนแพทย์เหมือนกัน
ขอไข่ออ่างดอเด็ก
เหมือนเส้นเลือดขอดปะ
ตอบแม่งวิชาการเลย
ทำให้มันเป็นปม
ชื่อฟ้าค่ะ
คุณฟ้าครับตอนนี้คุณฟ้าทำอะไรอยู่ฮะ
ชื่อร้าน Lady Chamber ค่ะ
ไปซื้อกันด้วยนะ
เหมือนค่อนขอดหรือเปล่า
ยากกว่าเดิมคุณกันแน่กันแน่ค่อนขอดไม่เป็นไร
ไม่รู้อะอะไรคือขอดอะ
เราสัญญาว่าเราจะไม่ตัดคุณฟ้าออกเลยนะครับ
Oh sorry I can't
อ๋อ เขาบอกว่าเขาพูดไทยไม่ได้อย่าเขินครับอย่าเขินอย่าไม่เอาไม่เอา
ไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์นะครับเป็นร้านของน้องไอซ์เลยป่ะ
ชื่อพี่มนต์ค่ะ
พี่มนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้หญิงค่ะ
เออพี่มน
มีแฟนแล้ว
น้องไอซ์มีแฟนยังครับ
อ๋อมีแล้ว
ไปกลับเฮ้ยทุกเรา เราเชียร์ทีมอะไร
แมนยูค่ะ
แมนยู ต้องงี้ซาบีนเชียร์ทีมเลย
ลิเวอร์พูลค่ะ
มีแต่คนไร้ถ้วยเท่านั้นที่อยู่ตรงนี้
ขอดคือมัดเป็นขอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าวิไลเด็กวิไลสื่อฉลาดนะครับซาบีนฝากอะไรให้น้องหน่อยครับ
ตั้งใจเรียนนะคะ
ถึงน้องไอซ์จะไม่ใช่อนาคตของชาติแต่น้องไอซ์เป็นอนาคตของพี่เสมอนะครับแล้วแฟนเขาจะมาต่อยกูวันนี้แหละ ขับเบาๆไม่เบาดังๆดัง
อะไรนะคะ
แป้งค่ะ
ๆเออดังไปนะ
ชื่อลิงลิงค่ะ
แปลว่าอะไรคะพี่ปอ
แปลว่าเอียงลงเอียงลง
อันนี้มัน
เชียร์อ่าอาร์เจนตินาเยอรมันฝรั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีมเดียว
โอ้เดี๋ยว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 
นี่หนูแทงบอลหรือหนูดูบอลเมสซี่
ขอดเส้นเลือดขอด
นี่กำไรหนูจะไปบูชายันกันที่ไหนครับแหม่ โอ้โหเป็นชาวร็อกเหรอ
แล้วเป็นสไตล์
เป็นสไตล์
ต้องมีกุญแจนะพี่ปอ
เป็นสไตล์นะฮะ
ล็อก
ทุกคนเอาซาบินไปเก็บ
สไตล์นี่คือพื้นปูนซีเมนต์
สไตล์เป็นพื้นปูนซีเมนต์ ทำไมสนามฟุตบอลต้องปลูกหญ้า
ทำไม
เออ
เพราะว่ามันนุ่ม
ไม่ใช่
มันสวย
ไม่ใช่
ยอมยอมยอม
เพราะถ้ามันปลูกต้นมะม่วงเนี่ยมันจะเตะบอลได้ไหม
ชื่อโอเอค่ะ
โอเอ
โอเอ
ค่ะ
โอเอ
โอเอแปลว่าอะไรคะ
ชักช้าอะไรอย่างงี้
เขาหลังก็ชักไวๆนะครับ โอ้ยเคยดูรายการฮาคำเมืองไหมครับอ๋อนี่ไม่เคยนะครับอย่ามาเนียนนะครับ เคยได้ยินมาบ้างวันนี้ต้องดูนะครับ
ยื่นคณะการท่องเที่ยวค่ะ
ตามประวัติมนุษย์ท่องเที่ยวแล้วไม่เห็นใครหยุดท่องเที่ยวเลยนะครับ ทุกคนเที่ยวทุกวัน
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยฮะคือดูครึ่งเดียวดูครึ่งลูก ไม่ใช่ราคา
เยอรมัน
เอ้ยอยากอยากจับมือคนเยอรมันมาก
ขอดแปลว่ามัดมัดแน่น
มัดแน่นๆคนเมืองใช่ไหมหายใจลึกครับหายใจลึกมองกล้องครับหายใจลึกนะครับพี่จะมาถามเขาว่าเราเสียภาษียัง
ชื่อนุกค่ะ
น้องนุกครับแล้วเราแอดจะแอดคณะอะไรครับ
แมทคอม
เฮ้ยเปิงอยู่นะเปิงอยู่นะ
พี่เชื่อว่าสี่ปีสำหรับ mass comm ของน้องนะครับน้องจะกลายเป็นคนไม่ปกติทันทีถ้าพี่รู้จักคือ เนี่ยดูจาก costume ของหนูนะฮะหัวกะโหลกและช้างฮะ มันได้จริง
ที่มันเป็นเขตกั้น กั้นในนั่นอ่ะ
เทนนิส
เออคอร์ดแบดมินตัน
ๆเราเป็นคนคนเมืองป่ะคนเหนือป่ะ
เมือง
เมือง
เมืองแล้วขอดภาษา
คอร์ดภาษาเมืองแปลว่าอะไร
อืม
เออ
ค่ะชื่อโบค่ะ
ชื่อพึ่งหวานค่ะ
ชื่อปิ่นค่ะ
น้องปิ่น
ชื่อแทมสุดสวยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อซาบีน
เนียนเลยนี่ดูฟุตบอลป่ะ
ไม่ได้ดูอ่ะ
วันทุกวันนี้เราทำอะไร
เล่นเกม
เกมอะไรเราเล่นเกมอะไร
ใช่
ใครส่งมานะด่าแม่งให้หมดเลย
ทำทุกอย่างค่ะ
ทำทุกอย่างเช่น
ดู เกาหลีอะไร
ดูเกาหลีนะฮะคือดูแต่ประเทศเกาหลีไม่ดูคนเกาหลี
เอ่อดูหนังค่ะ
แม่โทรตามเดี๋ยวให้คุยกับแม่ผ่านรายการเลย
อ๋อได้เลย
เออ
อ๋อไม่ใช่แม่อ๋อแป๊บนึงค่ะนะปาเขากำลังถ่ายคนหน้าตาดีอยู่
พี่สุภชัยเองค่ะ
อ่าค่ะค่ะเขาบอกว่าให้บอกว่าอยู่กับพี่เอสุภาชัยอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาคุณแม่แล้ว
ครับการพกเงินไว้ในเคสโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง ที่เห็นนะ
หนูไม่ว่างค่ะเป็นคน busy ตลอดเวลาอีเวนต์เยอะมสี่มสี่ค่ะ
คน busy มาจากรายการฮาคำเมืองเคยดูป่ะเออวันๆมันไม่ค่อยดูอะไรหรอกโทมินจุนอะไรอย่างเงี้ยเอ็กซงเอ็กโซ โกรธแทยอนมากรู้แค่เนี้ย
เฮ้ยอยากโกรธดิ
คอร์ด
ขอไข่ออ่างดอเด็ก
ขอไข่ออ่างดอเด็ก
เอวคอเนี่ย
เอวคอร์
เอวคอร์ด เอวคอร์ดที่มันแบบที่มีลูกอยู่ข้างในอ่ะ
เส้นเลือดขอดด้วยเหรอคะ
อ่า
อ๋อขอที่เอาไว้ตีเทนนิสไง
ขอดกีตาร์ป่ะคะ
เออ
นี่คือนี่คืออนาคตของชาติ
แทมพูดทำไมสองอันอ่ะขอดแปลว่าสาร
มีทนายไหม
ขอดเหรอ พูดทำไมเยอะ
เดี๋ยวได้ด่าเพื่อนกันครับ เร็วเลยเออหลอกจับมือเด็กด้วยอะไรนะว่าพี่ว่าอะไรนะ
คิดไม่ทันใช่ไหม
ได้ยินว่าอะไรเงาเงาอะไรก็ไม่รู้เงาเงาอะไรไม่รู้อะไรนะ
ขอตลกขอว่าอะไร
ไม่บอกฮาเมืองใน YouTube มีเอออีกประมาณสองอาทิตย์ขอให้โตไปเป็นอนาคตของชาติที่ดีนะครับแล้วก็วันว่างทำอย่างอื่นบ้างนะ
ให้รายการมีคนดูเยอะ
เด็กโรงเรียนนี้พูดดีจริง เด็กโรงเรียนนี้พูดดีครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงถามยาย สนับสนุนโดยบ้านท่าตำหนักเชียงใหม่
เขาว่ากันว่า เป้าหมาย มีไว้พุ่งชน แม้เราจะไปไม่ถึงดวงจันทร์ แต่เราก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาวนะลูกนะ
สวัสดีค่ะยาย
เอาวันนี้ลูกวันนี้อันนี้หนูเป็นใครลูกเอ้ยตัวนั้น
ยายจำหนูได้ไหมคะ
เปลี่ยนทุกอาทิตย์ยายจำไม่ได้เลยลูกอันนี้มาใหม่ละ แม่สบายยายละต้นนะลูก ผมผมมันก็เหมือนความรักอะลูก
ทำไมคะยาย
มันบังตาลูก เล่นนิดเล่นหน่อยก็ไปหนูชื่ออะไรลูกโอ้ยมา
หนู
ลูก
หนูหลานยายนะคะ ชื่อซาบีนค่ะ
โอ้อะไรนะลูก
ซาบีนค่ะยาย
อาคอรีนอะไรนะลูก
ไม่ใช่คอรีนค่ะยายซาบีน
โอ้ ปาตีนยายอย่าด่ายายลูกไม่เอา
ไม่ใช่ ยาย
ยายมีขายหอย
ทำไมทำไมถึงเป็นยายมีไข่หอยอะคะ
ยายมีเพราะว่ายายมีขายหอยจะคู่กับยายมอยขายหมีลูกวันดีคืนดีก็หอยยายมีไปติดหมียายมอยลูกหนูรู้ไหมลูกหอยอะไรลูกหอยอะไรไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหอยลูก
อ๋อ หอยอะไรคะยาย
หอยเป่าเฮ้ยลูก
อ๋อ
ทุกวันนี้มันก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นหอยเลยนี่เราไม่ได้สาระอะไรกันเลยนะวันนี้ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ยังไม่ค่อยแน่นอนลูกก็ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเขาปล่อยแมวลูกช่วงกาฟิลลูก
เคอร์ฟิวค่ะยายไม่ใช่คาเฟ่
เอ อใช่กลัวแมวลูกกลัวแมว
ทำไมอ่ะ
แมวเรา
ไว้มา
แต่เขาก็คืนความสุขละก็อาทิตย์ก่อนยายไปดูนเรศวรฟรีมาลูก
เป็นไงบ้างคะยาย
อ่ายายเห็นแค่หูของพระนเรศวรเท่านั้นลูกแทบจะขี่คอกันดูอยู่แล้วลูกโอ้เนี่ยพูดถึงฟุตบอลเลยละ
ยายดูบอลด้วยเหรอคะเนี่ย
ดูฟุตบอลจะยายก็ติดตามการออกกำลังกายกีฬาเป็นยาพิเศษลูก
ยายชอบเล่นกีฬาอะไรบ้างคะ
อ่ายายก็เล่นหมดนะมีแทงกบมีแทงบอลมีเอาได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่เล่นไม่เล่นอ่าแต่ว่าเมื่อก่อนก็เตะบอลก็แก่แล้วก็ไม่ค่อยได้เตะในสนามก็เลยเปลี่ยนมาเล่นบนโต๊ะแทนลูก ก็บิดบิดเล่นบนโต๊ะแทงบอลนี่ไม่ใช่มีดใช้ปากกาช่วย
โอ้ย
หนูหนูดูฟุตบอลไหมลูก
ไม่ไม่ได้ดูบอลนะคะดูคนดูคนเตะบอล
คนเตะบอลผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ยลูกสมัยก่อนโรเบโตบักโจ
ค่ะ
หล่อผมยาวตาดวยเลยตอนนี้เป็นตุ๊ดไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วโรเบโตบักโจกูนะหนูชอบคนไหนเป็นพิเศษลูก
หนูชอบเจอราร์ดค่ะยาย
เสร็จมั้ง เจอราดโอ้ นัดล่าสุดนี้ก็ได้ข่าวว่าเล่นไม่ค่อยดีนะลูกนะ
เขาออมมือ
ออมมือ
เอ้ย ออมเท้า
อ๋อกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเหมือนนโยบายชาติเราลานกีฬาต้านยาเสพติดลูก
ค่ะ
อ่าก็ยายก็เคยไปแข่งมากับเขาอ่าดมกาวข้ามเครื่องกีดขวาง ดูดม้าสี่คูณร้อย <laughs> อะไรเงี้ยลูก นี่เราไม่ได้สาระอะไรกันเลยนะวันนี้การพนันเป็นสิ่งไม่ดีลูก
ค่ะ
เราอยากจะเป็นคนดีของสังคมเนี่ยเราต้องอย่าเล่นการพนันลูก ยายนี่ไม่เคยเล่นเลยอบายมุข
แล้วยายเล่นอะไรคะ
ยายเล่นอวัยวะตลอดเลยลูก แหม เออวันนี้มันมาเยอะเว้ย ที่ฟันหนูนี่เขาเรียกว่าอะไรลูก
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่ลูก
เป็นเหล็กค่ะยาย
เป็นเหล็กปกติเหล็กนี่ยายเห็นใส่ตามหน้าต่างทำไมเข้ามาใส่ในฟันลูก
เหล็กจัดฟัน
เหล็กจัดฟันนะ ฟันหนูนี่โอ้โหเรียงกันสวยเหมือนเม็ดข้าวโพดเลยลูกหนูซาบิน
จริงเหรอคะยาย
โอ้จริงๆลูก
ฟันยายก็สวยนะคะ
เรียงกันสวยเหมือนเม็ดข้าวโพดเลยลูก
เออเหลือง
ใครก็ได้ไอ้นี่ไปเก็บ
ยายขา
ยายโอ้ยายขาอันนี้ขายายลูกขายาย
อ๋อค่ะยาย
หนูขับรถเป็นไหมลูก
ค่ะเป็นค่ะ
อันนี้พวงมาลัย power นะลูกนะ เออลูกพวงมาลัยมันดีนะ
ค่ะค่ะยายค่ะ
อ๋อ เออมันได้กันนิดหน่อยก็เอาแล้ว นี่เราไม่ได้สาระอะไรกันเลยนะวันนี้ใช่ลูก
ยายรู้จักคำว่ามัดขอดหรือว่าคำว่าขอดไหมคะว่าแปลว่าอะไร
คำว่าขอดเนี่ยแปลว่าโมโหลูก
อันนี้มัน
คำว่า
โคด
ขอดอาจจะแปลว่าห้องพักก็ได้ลูกบางที่เขาก็ใช้แบบว่าสุภาพฤกษ์ขอดอะไรเงี้ยลูก
ไม่ออก
ห้องพักที่มาอยู่กระจุกตัวกัน
อ๋อ
อ่ามีอีกอันหนึ่งรถยนต์ลูกรถยนต์
อะไร อันนั้นมันโฟดหรือเปล่าคะยาย
ขอ อ ดอ มีรูปเป็น ขอด คือการผูกหรือขมวดไว้เป็นปม เช่น ขอดเชือก คือการขมวดเชือกไว้เป็นปม ขอดแก้ว คือการผูกลูกแก้วไว้ หรือขอดคำ คือการผูกทองคำไว้นั่นเองค่ะ และขอด ก็เป็นชื่อตำบลในอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เรียกว่า โหล่งขอด ในนิทพระลอสอนโลกได้กล่าวถึงลักษณะของภรรยาที่ดีว่า เมียดีคือคู่แก้วกับตน หื้อผูกแหวนมงคลขอดไว้ แผ่ผ่อลูกผัวผลผายเผื่อ เทียมดั่งแม่อยู่ใกล้ คู่ข้างผัวตน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ลูกขอดก็เป็นขอดลูกเป็นขอด
<laughs> ยายคะหัวไชเท้าภาษาเมืองเขาว่าไง
อ๋อหัวบุญตีนลูก บุญก็คือชัยชัยอะไรเงี้ยชัยเข้าไปชัยชัย
อ๋ออ๋อค่ะ
วันนี้หนูแต่งตัวอาสยามนะลูกแหมรู้จักคำว่าจักกาไหมลูก
เออ คะ จักกะกิ้งก่าปะคะยาย
ดึงสิ
ค่ะจักกะ
จักกาลูกดึง
โอเค
นั่นไงว่าแล้ว
จักนี่ที่แปลว่าดึงใช่ไหมคะยาย
ใช่ลูกจักที่แปลว่าดึง
อ๋อ
จัก
จักกะ
ดึงสินี่เราไม่ได้สาระอะไรกันเลยนะวันนี้ยายยายไม่ค่อยสนับสนุนให้เล่นการพนันนะลูกแต่ว่าเลขดีมันมาเราต้องบอกต่อ
หมายหมายถึงหวย
อย่าพูดว่าหวยลูกเราพูดว่าสลากกินแบ่งลูก
สลากโอเค
สลากกินไม่ค่อยแบ่งเท่าไหร่ลูกยายเลยไม่ค่อยถูก
อ๋อ
เมื่อคืนยายก็ฝันลูกจาหน้าเยอรมันนะลูกสองสองลูก ก็หนึ่งศูนย์สองสองลูกเลขท้ายสี่ตัวลูกอย่าลืมไปซื้อนะลูกนะ
ยายคะถ้าเกิดหาเลขนี้ไม่ได้นี่ทำไงคะ
ถ้าหาเลขนี้ไม่ได้ไม่ยากลูกโทรหาป้าติ๋วลูก
ป้าติ๋ว
โทรแทงเลยลูก ไม่ดีไม่ดีอย่าไปทำลูกอย่าไปทำแต่สามารถดูลายมือได้ลูก
โอเค จริงเหรอคะยาย
ไหนลองไหนลองกำสิลูกกำกำ ไหนลองแบสิลูก แหมเป็นคนเชื่อคนง่าย <laughs> ระวังโดนหลอก
อืม
ขายซาซ่า
ทำไมยายดูใกล้จังเลยคะ
ยายสายตาไม่ค่อยดีลูก
อ๋อ
เป็นสายตาตอนแรกตอนแรกเมื่อก่อนยายสายตายาวแต่ตอนนี้ยายสายตาสั้นอีกแล้วลูกสั้น
ดูลายตีนให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยเดี๋ยว ยายไม่ค่อยถนัดตีนลูกเนื้อคู่หนูเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆลูกเขาบอกว่าเหมือนว่าเขาจะเป็นพิธีกรชายรายการฮาคำเมืองนะลูกเป็นผู้ใหญ่ใจดี
ใครคะยาย เนี่ย
มิตรไมตรีดีลูก
อ๋อดีใช่ไหมคะยายดีโอยายคะถ้าเกิด
ดีครับดี
เนื้อคู่เนี้ยภาษาเมืองคืออะไรคะ
เนื้อคู่ที่เขาเรียกว่าจิ้นสองกลุ่มลูก จิ้นสองกลุ่มยายก็เป็นคนธรรมะธรรมโมนะลูก
ค่ะ
ยายก็เดี๋ยวว่าจะปันปอนหนูซะหน่อยลูก
ปันปอนคืออะไรคะยาย
ใช่ปันปอนก็คือให้พรลูกให้พร
อ๋อ
อิติปิโสอิติปิโสนี่หนูท่องได้ไหมลูกสวดได้ไหม
สวดได้ค่ะยายยังไงคะ
ใช่ยายสวดถอยหลังได้ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
จริงลูกอิติปิโสภะคะวะโต หนูอยากเป็นคนดีไหมลูก
ค่ะ
นายยายมีคำสอนเกี่ยวกับคนดีมาให้ลูก
ว่า
การจะเป็นคนดีนั่นได้เนี่ยหนูลูกหนูต้องดีที่หูก่อนลูก
ดีที่หู
ดีที่หูลูกแต่ก่อนที่หนูจะดีที่หูได้หนูต้องเปิดหูก่อนลูก
ค่ะ
เปิดหูแล้วจะดูดีลูก
อ๋อ
ดูดูที่หูสิลูก
อ๋อที่หู
ดูที่หูก็จะไปดูที่ไหนล่ะดูดูดีที่หูก็ต้องดูที่หูลูก
อ๋อ
คือเป็นการที่เรารู้จักรับฟังคนอื่นลูก
อื ม
เราก็มีหูแล้วก็ฟังลูก
ค่ะ
ดีต่อไปลูก ดีที่หันลูก
ดีที่หันเหรอคะยาย
ดีที่หันลูกการที่เรารู้จักหันมอง
หัน อ๋อ
เหลียวมองคนรอบข้างลูกหรือว่าเหลียวมองโอกาสที่มันจะเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่ดีนะเรารู้จักต้องรู้จักสังเกตลูก
ค่ะ ต้องดีที่หันใช่ไหมคะ
ต้องดีที่หันลูกดีต่อไปลูก ดีหลายๆเท่าลูก
ดีหลายๆเท่าเหรอคะ
โอ้หลายเท่าเลยนะนี่มีหนังเรื่องหนึ่งเข้าไปตั้งชื่อด้วยรักเจ็ดทีดีเจ็ดเท่าลูก
ยาย ไม่ใช่ดีจะหน
พอเราเป็นคนดีแล้ว
ต้องหลายๆเท่า
เรารู้จักรับฟังคนอื่นเราเหลียวมองคนอื่นแล้วเราต้องทำดีให้มันหลายๆเท่าลูก
อืม
คนที่เขาฟังเราอยู่เขาจะได้รู้สึกดีลูก ยายรับประกันเลยว่าดีแน่นอนนะลูกนะ
ดีจริงๆเหรอคะยาย
ดีจริงๆดีสุดท้ายลูกการที่จะเป็นคนดีแบบสมบูรณ์แบบเนี่ยลูก
ค่ะ
เราจะต้องดีไม่ห่างเหินลูก
ดีไม่ห่างเหิน
ประกบติดตลอดอยู่ดูแล take care เรียกว่าเดินไม่ห่างห่างกันเลย
คล้ายๆคล้ายๆกับอะไรนะเนื้อคู่หนูที่คุณยายดูให้เมื่อกี้ป่ะคะพิธีกรเขาเป็นคนดีแบบไหนคะยาย
ใช่ เอาเขาเป็นคนดีสิบเท่าเลยลูก
อ๋อ
<laughs> นี่เราไม่ได้สาระอะไรกันเลยนะวันนี้เขามีดีเยอะลูกเขามีดีเยอะลูก
อืม
เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่หนูที่ดีแล้วที่สำคัญเขาดีไม่ห่างเหินนะด้วย เขาเป็นคนที่ดีไม่ห่างเหินเลย ไปไหนเขาเดินตามตลอด
อ๋อ
ได้กลิ่นปุ๊บเขาเดินตามตลอดเลยลูกนี่
เขาเป็นหมาเหรอคะยาย
<laughs> นี่เราไม่ได้สาระอะไรกันเลยนะวันนี้ไม่นะลูกนะหนู
ขอบคุณยายค่ะ
ขอบคุณจ้าลูกครับเนี่ยก่อนหนูจะไปเนี่ยยายก็มีเครื่องรางของขลังนะลูก
อะไรคะยาย
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะ ก็ก็จะมีอันนี้เป็นเห็ดถอบลูกอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดปีลูกกำเมืองเขาเรียกว่าเห็ดปี
ทำไมคะเห็ดปี
เห็ดปีนี่คือปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้กินเตื้อหนึ่งลูก
โอ้โห
ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นเห็ดถอบลูกอ๋อเดี๋ยวโทษลูกได้โอ้เดี๋ยวหนูหนูอย่าจับเห็ดยายลูก
ว้าย ขอบคุณยายมากนะคะสำหรับ
อ่า มัน
เห็ด
เห็ดถอบเห็ดปีลูกเห็ดปี
ปีอ๋อเห็ดปี
เดี๋ยวเรียกเห็ดปีก็ได้ลูกปีละครั้ง
โง่ปีละครั้ง
ปีหนึ่งเราจะได้กินหนึ่งครั้งแล้วก็วันนี้หนูแต่งตัวได้แบบว่าเสมอมากเลยลูก
เสมออะไรคะยาย
เสมอปีลูก นี่เราไม่ได้สาระอะไรกันเลยนะวันนี้นะไปหนูกลับบ้านแล้วยายจะไปเก็บเห็ดแล้วลูกไปละ
ได้ค่ะ ไปไหนคะยาย
ยายไปเก็บเห็ดแล้วลูก
อ๋อไปเก็บเห็ด
อย่าจับลูกยายจะไปเก็บเห็ดละไปละเห็ดยายขึ้นแล้วลูกไปละ
พี่ปอทำอะไรอ่ะ
จ้องครับเนี่ยจ้อง จ้อง นิดหน่อยก็เล่นครับ
โอเคความว่า
เราอะไปถามยายมา
อ๋อ
เป็นไงบ้างยาย
ยายอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยเออ
ยายนี่
ยายไม่ไหวอ่ะ
เออแผ่นดินยังไหวแต่ยายไม่ไหว วันนี้ก็ถามคนมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดมาลินหน้ามอเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตลาดหน้ามอเดินเข้ามาข้างในด้วยข้ามไปฝั่งในมอด้วยทิ้งท้ายกันสักนิดหนึ่งสำหรับช่วงคำเมืองสู่อาเซียนครับ
ใช่ สำหรับคำเมืองสู่อาเซียนวันนี้นะคะสบีจะขอเสนอคำว่า กาดค่ะ G U A R D กาดนะคะซึ่งแปลว่า ปกป้องค่ะ
สำหรับคำว่ากาดในคำเมืองคือคำว่านี่ฮะ ตลาดครับนี่ตลาดฮะฮะถ้า
เออ
bad market แปลว่าร้ายกาจ
ไม่เกี่ยว ฮาคำเมืองในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณซิงปาร์คค่ะ
เชฟโรเลตเชียงใหม่ครับ
เจริญมอเตอร์เบนซ์ค่ะ
มงฟอร์ดเรสซิเดนต์ครับ
และ บ้านท่าตำหนักค่ะ
บ้านท่าตำหนักเชียงใหม่ครับผมปอนะครับแล้วก็น้องซาบีนก็ต้อง
ค่ะ
ลาไปก่อนแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับฮาคำเมืองเทปที่สองนะครับเทปที่สองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องซาบีนด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรกับผู้ชายที่สัมสอนอย่างนี้นะครับติดตามกันต่อไปว่าเทปหน้านะครับเทปที่สามเราจะเป็นใครนะครับสำหรับพิธีกรหญิงอาจจะเป็นน้องซาบีนอีกก็ได้หรืออาจจะเป็น นางสาวจุดสมมุตินะครับรอติดตามกันวันนี้ขอบคุณน้องซาบีนมากแล้วก็ขอบคุณท่านที่ติดตามครับพบกันใหม่เทปหน้าฮาคำเมืองวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
สาวๆชอบเปียขึ้นมานะเจ้าบ้า
เอาละถ้าตีถ้าตีถ้าตีขนาดนี้งั้นมันคงดีกว่า
เป็นอะไร ใครใครบังให้มึงพูดอย่างนั้น
ครับ พร้อมครับผมสามสองหนึ่ง หยุดการเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติ
นี่มาก้อนเดียวที่แรก
มากเลยค่ะ ตอบเลย ทีมชาติก็ว่ากันไป
ไม่เป็นไรค่ะยาย
แทงบอลนี่ไม่ใช่มีดนะ
แทงบอลนี่ไม่ใช่มีดใช้ปากกาทุย
ปากกา
พูดถึงช่วงนี้ลูกอ่ามหกรรมกีฬาลูกหนังโลก
ค่ะ
อ่ามหกรรมของคนทั้งประเทศได้เปล่าวะ
ไม่ได้
ลูกลูกหนังโลกก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ่ะมหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติ
มวลมหาประชา
เสนอหน้ามาด้านเนี้ย ไม่ใช่เสนอหน้าให้ซาบินเสนอหน้ามาด้านนี้ที่ที่ที่ชื่อโค้ดมา
ขดมานะครับขด
เออ
คำว่าขดนะครับขด
โอเคนะ
โอเค
อ่ะพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง โอเคนะ
ฉันไม่ได้ทำเธอ